สวัสดีค่ะ ช่างบัวนะคะ วันนี้เราก็มาอยู่กับเครื่อง Macbook Air เอ สองสามสามเจ็ด นะคะ คุณลูกค้าเข้ามาในอาการเครื่องนะคะ ชาร์จไม่เข้านะคะ อันนี้ช่างบัวลองเช็คดูแล้วค่ะ มาจากตัวพอร์ตนะคะ หักค่ะ อันนี้เกิดจากการใช้งานที่อาจจะลูกค้าอาจจะพลาดนิดนึงนะคะ ก็คือเสียบไปแล้วเนี่ยแหละค่ะ ตัว ตัวพอร์ตหักคาอยู่ข้างในนะคะ นี่ไม่รู้ในกล้องเห็นไหม แต่ว่าหักคาข้างในเลยค่ะ วันนี้ช่างบัวก็จะมาเปลี่ยนให้ดูนะคะ อันนี้ก็เป็นงานเปลี่ยนอะไหล่นะคะ ไม่ยากค่ะ รอไม่นาน นี่ก็สามารถรอรับหน้าร้านได้เลยนะคะ สำหรับอาการนี้ก็คือส่วนใหญ่คุณลูกค้าก็บางทีอาจจะมีโดนน้ำโดนความชื้นมาบ้าง แต่ว่าอาการอย่างนี้บางทีลูกค้าอาจจะไม่รู้นะคะ เกิดจากบางทีใช้งานนะคะ ตั้งอยู่บนโต๊ะแล้วเราอาจจะไปเหยียบหรือกดทับสายนะคะ ทำให้ตัวหัวชาร์จมันบิดไปบิดมา แล้วมันก็หักคาตัวสายในที่สุดนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะดูกันว่าจะร้ายแรงขนาดไหนโอเค ให้แกะฝาหลังโอเค แกะฝาหลังออกมาแล้วนะคะ ปลดขั้วแบตเลยอืม นี่ลูกค้ามีแจ้งมานะคะ ว่าไม่ได้โดนน้ำหรือโดนความชื้นนะ แต่ว่าดูในกล้องเนี่ยคือชัด ชัดมากเลย นี่คือมีโดนความชื้นมาบ้างนะคะ ไออาการพวกนี้แหละค่ะ บางทีความชื้นลงนะคะ แล้วทำให้บอร์ดเสีย แต่อาการนี้เรา prefer ว่าเป็นในส่วนของตัวอะไหล่นะคะ ที่มันมีปัญหาเนาะ แล้วก็แกะเปลี่ยนได้เลยเรามาดูกันนะคะ เคสสำหรับเคสนี้น่าจะหนัก เพราะว่าช่างลองเช็คดูกับลูกค้าหน้าร้านไปแล้วนะคะ ก็พบว่าอาการหนักเลยค่ะ มีปัญหานิดหนึ่ง อืม โอ้โฮ โอ้โฮ <chuckles> รู้เลยค่ะ นี่เลย หักคาไปอยู่ในสายเลย นี่คือลูกค้า demo มาให้ดูเนาะ เนี่ยคือ คือในกล้องอ่ะน่าจะเห็นไม่ชัดเนาะ แต่ แต่แบบพอจะเห็นเลยแหละ เนี่ยค่ะ นี่ นี่ที่ดูข้างใน <laughs> อันนี้เคสนี้แปลกมากค่ะ อันนี้คือหักคาเข้าไปข้างในเลย ส่วนใหญ่ก็พวกนี้ก็คือโดน โดนความชื้นมานะคะ แล้วก็บางทีแบบลูกค้าเสียบจึ๊กเข้าไปอย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็เหมือน เหมือนแบบ เหมือนมันหักปุ๊กปุ๊กปุ๊กไปอย่างเงี้ย ไปมาแล้วมันก็แบบ มันก็เป็นอย่างนี้เลย <laughs> เคสนี้ <laughs> หนักนิดนึง <laughs> โอเค โอเคค่ะ ก็ อ่ะ เดี๋ยวช่างบัวเปลี่ยน เปลี่ยนเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวลองเทสดูเลยว่าเครื่องเปิดติดไหม ก็อันนี้เป็นอะไหล่นะคะ ของใหม่มา อันนี้เดี๋ยวเราเปลี่ยนเลย โอ้โห <chuckles> เห็นจากอาการแล้วก็คือแบบอาการหนักเหมือนกันนะ <chuckles> ลูกค้าก็เดี๋ยว เดี๋ยวถอด <chuckles> ถอดให้ลูกค้าดูลูกค้าเห็นน่าจะ น่าจะต้องแบบตกใจกันบ้าง น่า น่า น่าตกใจมากเหมือนกัน โอเค นี่เปลี่ยนไม่ยากค่ะ ถ้าแบบ MacBook Pro จะต้องรื้อบอร์ดออกมาเนาะ แต่ MacBook Air แล้วก็แบบยกบอร์ดออกมานิดนึงได้ แล้วก็แปะกลับเข้าไป นี่เดี๋ยวลองเทสดูก่อนเนาะ โอเค มั่นใจว่าแน่นแล้วก็ปิดซิงก์ก่อนโอเค เนี่ยค่ะ เดี๋ยวอาจจะยังไม่ขันน็อตบอร์ดแล้วก็ประกบแบตเนาะ ก็เดี๋ยวลอง ลองเทสชาร์จดูก่อน โอเค อันนี้ก็คือเป็นตัววัดกระแสนะคะ เดี๋ยวช่างบัวลองเช็คกระแสดูเลย อ่า ติดนะปกติเลย นี่เลยค่ะ อ่า นี่เครื่องติดขึ้นมาแล้ว เป็นที่พอร์ตชาร์จนะคะ เสีย อันนี้ก็คือต้อง ต้องระวังด้วยนะคะ ในส่วนของเรื่องของความไม่ว่าจะเป็นความชื้น หรือการใช้งานนะคะ ที่ผิดวิธีก็อาจจะต้องหลีกเลี่ยงนิดนึงนะคะ อ่า อันนี้ก็คือนี่เลยค่ะ นี่ อ่า ให้ดูนิดนึง มุมกล้องไม่กว้างเท่าไหร่ <laughs> อันนี้คือชาร์จแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวลองอีก ลองอีกพอร์ตหนึ่ง อึ๊บ อ่า โอเค ยังไม่เป็นไร พอดียังไม่ได้ใส่ขั้วแบตเนาะ แต่เครื่องเขาจะติดขึ้นมาเอง อ่า นี่ติดขึ้นมาแล้ว โอเค นี่เลยค่ะ ก็คืออาการของตัวพอร์ตชาร์จเสียนะคะ ก็ส่วนใหญ่อาการจะเป็นอย่างนี้เลย สำหรับคุณลูกค้าท่านใดที่มีปัญหานะคะ ตัวพอร์ตชาร์จเสียนะคะ สามารถนำเครื่องเข้ามาให้ทางร้านนะคะ ซ่อมแล้วก็แก้ไขเปลี่ยนอะไหล่ได้นะคะ อันนี้ช่างบัวก็คือเปลี่ยนอะไหล่เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวประกอบเครื่องกลับได้เลย โอเค อันนี้ก็คือเราไม่ต้อง test อะไรมาก ก็ใช้งานได้ปกตินะคะ สำหรับเครื่องรุ่นนี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ ก็อาจจะต้องดูแลนิดนึงนะคะ เวลาใช้งานเครื่อง อันนี้นะคะ เดี๋ยวเราขันน็อตบอร์ดกลับ โอเค นี่เลย อันนี้คือมันโดนความชื้นแบบมันมีส่วนของขา ไอ ซี บางตัวด้วยอ่ะ อันนี้คือเครื่องลูกค้ายังเปิดติดอยู่เนาะ ไม่กล้าล้างอ่ะ เดี๋ยวแบบบอร์ดมันจะ มันจะช็อต เกิด เกิดอาการช็อตขึ้นมาถ้าล้างบอร์ด แบบล้าง ล้างแล้วมันชื้นด้วยน้ำยาอย่างเงี้ยค่ะ ก็เดี๋ยวช่างบอยจะต้องขอปัดไปก่อน ทำความสะอาดให้มันไม่ทิ้งคราบ พวกนี้ค่ะก็ความชื้นนะ แต่ช่างบัวแอบเห็นอยู่ขามันเป็นสนิมเลยอะ ไอ้ตัวเนี้ย เป็นพวกชุดไฟนะคะ โอเค อันนี้เราก็เปลี่ยน เปลี่ยนอะไรง่ายๆนะคะ ก็เสร็จแล้ว ไม่มีอะไรมาก ใส่ขั้วแบตเหมือนเดิมเลย อาการนี้ง่ายนะคะ ลูกค้ารอรับได้เลย โอเค จบงานแล้ว ประกอบปิดฝาหลังได้เลยโอเค อันนี้ก็จะเปลี่ยนไม่ยากนะคะ อ่ะ โอเค โอเค อ่ะ ไม่มีอะไร โอเค อ่ะ นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวทำความสะอาดเครื่องให้ลูกค้านิดหนึ่ง อ๋อ ที่ลูกค้าใส่เคสเอาไว้ตลอดนะคะ มันก็จะแบบเหมือนบางทีมันมีความชื้นลูกค้าเองก็ไม่ทราบนะคะว่าความชื้นมันไหลเข้าไปตอนไหน เพราะว่าเราใส่เคสอยู่แล้วเราไม่ทันสังเกต บางทีถ้าเป็นเคสใสอาจจะพอไหวตัวทันอยู่นะ แต่ว่าพอมันเป็นเคสที่ไม่ใสอะค่ะ มันมองไม่ชัด ยิ่งเคยเจอแบบหลายครั้งที่ลูกค้าแบบว่าเข้ามานะคะ แล้วมันมีปัญหา เรื่องของความชื้นลูกค้าเองก็ไม่รู้ บางทีคือ เอ่อ เลี้ยงสัตว์นะคะ เลี้ยงน้องแมวไว้ น้องแมวมาฉี่ไว้อย่างเงี้ย แล้วเราไม่เห็น ไม่เห็นว่าเป็นรอยแบบน้องฉี่นะคะ อันเนี้ยก็คือ ยากเลย ก็เดี๋ยว สำหรับคุณลูกค้าที่เข้ามาซ่อมเครื่องทุกเครื่องนะคะ ช่างโบก็จะฟรีคลีนนิ่งนะคะ ข้างนอกให้ด้วย อันเนี้ยคือเราทำความสะอาดให้ทั้งหมดทุกเคสนะคะ กลับไปก็คือพร้อมใช้งาน ตัวเครื่องสวยงามน่าใช้แน่นอนนะคะ อ่า ช่างโบใช้น้ำยาทำความสะอาดนะคะ คลีน จะเป็นตัวนี้น้ำยา น้ำยาคลีน <laughs> นะคะ ทำความสะอาดให้ทุกเคสเลย ให้เครื่อง สวยงามพร้อมใช้งานนะคะ นี้เราทำความสะอาดได้เนาะ เพราะว่าหลังจากถอดขั้วแบตแล้วเสียบเข้าไปใหม่ค่ะ เครื่องมันจะยังเปิดไม่ติดเลย เราต้องเสียบ ชาร์จไฟก่อน เครื่องถึงจะเปิดติดพร้อมทำงานนะคะ ในระหว่างนี้เราก็คลีน ก็เดี๋ยวช่างโบคลีนตัวหน้าจอให้ลูกค้าด้วย อันนี้ก็คือ น้ำยาอเนกประสงค์นะคะ ใช้ได้ หยอดไม่ต้องเยอะมาก เราก็ ทำความสะอาดไปเลยนะคะ อืม คือคราบ คราบอะไรเงี้ย ที่มัน ฝังแน่นติดอยู่มันก็จะออกเลยเนี่ยค่ะ นี่คือทำให้ทุกเคสนะคะ สำหรับคุณลูกค้าที่ซ่อมเครื่อง อ่า นี่เลย โอเค นี่ลงน้ำยาทำความสะอาด ลงน้ำยาเงา อ่า นี่ มันอาจจะเห็นเป็นคราบแบบ คราบที่เป็นคีย์บอร์ดอะค่ะ บางทีคือไอตัวคราบพลาสติกจากคีย์บอร์ดเนี่ยแหละ มัน มันกัดอยู่นะคะ มันก็เลยทำให้เราเห็นเป็นคราบตัวคีย์บอร์ด นี่ นี่ก็คือทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ พร้อมใช้งานเลย โอเค อึ๊บ ค่ะ โอเค ร้อย นี่ก็ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ก่อน อ่ะ ก็เดี๋ยวนี้เสียบปลั๊กเทสต่อเลย อืมค่ะ ติดปกตินะ อ่า นี่เสียบแล้วเครื่องติดขึ้นมาเองนะคะ ก็อันนี้เนาะ สองข้าง เทส เทสสองด้านเลย อ่า โอเค เครื่องชาร์จเข้าปกตินะคะ อันนี้ใช้งานได้เลย เครื่องเปิดติดไวพร้อมใช้งาน ค่ะ ก็สำหรับคุณลูกค้าท่านใดนะคะ ที่มีปัญหานะคะ ไม่ว่าจะพอร์ตชาร์จเสียนะคะ ก็คือจะเสียในทุกอาการไหนนะคะ ก็คือช่างบัวรับซ่อมรับทำทั้งหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบอร์ด พอร์ตชาร์จเสียนะคะ หรืออื่นๆมีปัญหาก็สามารถติดต่อเข้ามาทางช่างให้ซ่อมแซมแล้วก็แก้ไขก่อนได้นะคะ ก็สำหรับวันนี้ช่างบัวขอตัวลาไปก่อนนะคะ ค่ะ ใครที่สนใจก็ติดต่อทักเข้ามาทาง Line ได้นะคะ เป็น Line at Official ของทางร้านนะคะ หรือว่าจะเป็นตัว Facebook Fanpage ก็ทักเข้ามาได้นะคะ สำหรับวันนี้ช่างบัวก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ